พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากรครับในรายการสหวิทยาโหรา ซึ่งรายการนี้ในการในรอบนี้ของเราก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุด นะ ก็มาเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ แล้วก็ตามด้วยคำถามครับ นะ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท๊อปนะครับและท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานในรายการก็มาเหมือนเดิมนะ ก็มาดูดวงคนละหนึ่งคำถาม สวัสดีนะครับนะทุกท่านที่เข้ามาช่วยกดแชร์กดไลฟ์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะถามก็ถามตอนที่มีคำว่าสดอย่างเดียวนะครับนะอืมเข้ามากันได้นะ สวัสดีนะสมคิดสิงคางสิงอะไรสิง
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อ่า นะ กดแชร์ออกไป
<coughs> คุณสมคิดสิงห์ด้วงสวัสดีค่ะ
ไหน นะมาครับ
โอ้ต้องแชร์ก่อนปะ
แชร์ก่อนดีกว่านะ นะ นะขอเวลาแชร์ก่อนนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อแบรนด์ และตามด้วยคำถาม ซึ่งมีท่านอาจารย์เออ มาดู มาดูแลในรายการเหมือนเดิมนะทุกรอบ นะ ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ย
อาจารย์ท็อปเนี่ยรู้เปล่าเวลาอาจารย์ท็อปพูดอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์โอ้นิ่งๆเนี่ยคิดอะไรอยู่รู้ไหม
อืม เห็นอะไร
กำลังเขินอยู่นะคะเราไม่รู้จะทำตัวยังไง
ฮะ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อนนะครับนะ
ยออาจารย์โอยกอาจารย์โอทีไรอาจารย์โอก็เขินเขินไม่รู้จะทำตัวทำหน้ายังไงเลยนะ
ท่านอาจารย์เออ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ก็มาในรายการอยู่เหมือนเดิม
ขอบคุณอาจารย์ท็อปมากๆ
อย่าลืมกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ทำไมต้องเสียงดังด้วยอ่ะ
ฮะเดี๋ยวเขาไม่รู้มาแล้ว
อ่าแชร์แล้วค่ะแอนวันนี้มีโชคถูกหวยลาวไหมคะ ไม
ไม่ถูกครับไม่ถูกพูดตรงๆนะอืม
่ แล้วใครอีกไม่มี
อ่าชื่อ
แชร์แล้วค่ะไม่มีแชร์ค่ะไม่มีแชร์ที่โอ
แทน มีมีอันนี้มี
ที่โอไม่มี
อันนี้มี
อ่ะแชร์แล้วค่ะเทนความรักโสดค่ะไพ่บอกอะไร <coughs>
ก็ยังโสดอยู่สามวันนี้ครับ
ไพ่บอกว่าคุณเลือกเยอะค่ะ
นะเลือกเยอะด้วยแล้วก็ยังโสดอยู่ด้วย
คนที่คุณชอบเขาก็ไม่ชอบคุณคนที่มาชอบคุณคุณก็ไม่ชอบเขา
คุณจะต้องแสดงพลังที่แท้จริงออกมานะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อย่าได้ลืมนะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานในรายการชั้นสูงสุด พิเศษนะติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับเข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
<coughs>
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะมาดูแลในรายการทุกรอบนะครับ
เมื่อก่อนไพ่สี่ถ้วยอะถามเรื่องความรักอาจารย์โอก็เคยเป็นนะลักษณะที่ว่าแบบเวลาเราไปชอบใครเขาก็ไม่ชอบเราอะแต่ว่าเวลาใครมาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาไง
อืม นะ นะ
แล้วเราเหมือนเลือกอะเลือกเพราะอะไรรู้ไหมคนเราเนี่ยจะคบใครเราก็ต้องเลือกใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ใช่มัน
ไม่ใช่มีตาสีตาสาเข้ามาไอ้นี่จบป หก เข้ามาชอบเราเราก็ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่นะคะ
มีมันมันมันอยู่ที่ว่า
ไม่ไม่ไม่ถ้าเป็นอาจารย์โออาจารย์โอไม่เอาไงเนกออกไหม
บุพเพมันอยู่ที่บุพเพ
มาเราเลือกหน่อยเราก็ต้องเลือกหน่อยว่า
อืม
เฮ้ยคนเนี้ยเด็กปั๊มอ่ะเราก็ไม่เอาอ่ะใช่ไหมอย่างเงี้ยคือมันคนละชั้นกันเราแบบจบปริญญาตรีอย่างเงี้ยอะไรเข้าใจป่ะ
นะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
แชร์นะแชร์แล้ว
แต่เราไม่ได้บอกนะว่าคือไม่ดีใครไม่ดียังไงคนจบป หก ไม่ดีเหรอหรือว่าเด็กปั๊มไม่ดีเหรอมันก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่าอาจารย์เลือกแค่นั้นเองค่ะ
ไม่เกี่ยว ต้องดูดี
เมื่อก่อนเนี้ยเออเอาแบบว่าเดินกับเราแล้วไม่อายใครอ่ะ
ดูดีมีสไตล์โดยมีท่านอาจารย์โอ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าอาจารย์รักอะนะอย่างอาจารย์ท็อปเนี้ยอาจารย์เดินด้วยอาจารย์ก็ภูมิใจอยู่แล้วนะคะ
เมตตามหานิยม
คุณส้มการเงินค่ะ
อืม ถือว่ามีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะ
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะพลอยนาจาสวัสดีจ้าทั้งสองนะคะแชร์แล้วเพิ่งจะมีลูกค้ามาสั่งของไหมคะขายออนไลน์ม
มีครับ
ี
มีเมตตามหานิยม โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รอบ มาแล้วเหลือเชื่อนะ
แชร์แล้วแบงก์การงานค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะคุณแบงค์
โดยที่มีท่านอาจารย์เออ
โอ้มันคงดีนะคะ
มีคนมาหาครับเรื่อยๆสามวันนี้นะ
สำเร็จดีนะคะ
อืม เมตตามหานิยม นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ นะพลังระดับเมตตามหานิยมนะครับ
อ่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์
แชร์ นะ ชีเรน และก็คำถาม อืม นะ เข้ามากันได้นะครับ แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ โดยที่มีท่านอาจารย์เออมาดูแลในรายการทุกรอบ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ เข้ามากันได้ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ เข้ามากันนะ ใครที่บอกว่าขายของไม่ดีให้แนะนำนะ ซื้อบูชาเหรียญทำน้ำมนต์ไปได้ครับ แล้วไปเสกนะ เรียกว่าคาถาเงินล้าน และพรมน้ำมนต์ แล้วจะขายของดีนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิริชิโยวิริโคนายังวิรหิงสาวิริทัสสี เวริทัสสาวิริชิยมตสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรืออาพลอยนาจา
พลอยการเงินจะดีขึ้นไหมคะช่วงนี้สามวันนี้
ไม่ดีเลยนะไปสวดคาถาเงินล้านหน่อย
สามวันนี้ไม่ดีเลย
นะสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาภรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตพุทธมาอาอุนโมพุทธายาวิริชิโยริโคนายังวิรหิงสัมเวรทัสสีเวรทัสสาเวรชิยมทัสสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรสมติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติ พรหมาจมหาเทวาพิราภาพนตุเมมหาพุทโยมหาราโภพนตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิริชิโยนิโคนายังวิริหิงสาวิริทัสสีเวริทัสสาวิริชิยมทัสสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร สวดแล้วอ่ะ เชื่อผมสิถ้าสวดวันละสองร้อยจบอ่ะคุณจะเห็นลาภทันตาแต่แค่เพียงมันจะช้าหน่อย มันไม่ได้ว่าทำแป๊บเดียวแล้วจะได้เลยนะแต่ถ้าคุณตั้งใจจริงๆจิตเวลาท่องอ่ะจิตเบาๆจิตไม่มีความสงสัยไม่มีความสงสัยในบารมีพุทธะรับรองได้เลยว่าลาภลาภผลเนี่ยจะไหลมาเทมาเสริมดวงเสริมราศีโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยท่านก็บุกเบิกรายการเรามาปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ เก้าสิบเก้าแล้ว
อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ
นะเออ
อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามคำเหมืออะไรอย่างอาจารย์ทอม
เดี๋ยวดูก่อนนะแชร์แล้ว
จิบแล้วค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์